สิบสี่ เรื่องโสฬสกิจ กิจในพระธรรมวินัยนี้ที่นับว่าสำคัญที่สุดเรียกว่าโสฬสกิจ เป็นกิจที่โยคาวจรกุลบุตรพึงพากเพียรพยายามทำให้สำเร็จบริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาท โสฬสกิจได้แก่กิจในอริยสัจสี่ประการคือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ชั้นโสดาบันก็ประชุมสี่ชั้น สกิทาคามีก็ประชุมสี่ สองสี่ก็เป็นแปด ชั้นอนาคาก็มีประชุมสี่ ชั้นอรหันต์ก็ประชุมสี่ สองสี่ก็เป็นแปด สองแปดเป็นสิบหก กำหนดสัจจะทั้งสี่รวมเป็นองค์อริยมรรคเป็นขั้นๆไป เมื่อเรามาเจริญอริยมรรคทั้งแปดอันมีอยู่ในกายในจิตคือทุกข์เป็นสัจจะของจริงที่มีอยู่ก็รู้ว่ามีอยู่ เป็นปริญเญยยะ ควรกำหนดรู้ก็ได้กำหนดรู้สมุทัย เป็นสัจจะของจริงที่มีอยู่ก็รู้ว่ามีอยู่ เป็นปหาตัพพะ ควรละก็ละได้แล้ว นิโรธเป็นสัจจะของจริงที่มีอยู่ก็รู้ว่ามีอยู่ เป็นสัจจิกาตัพพะ ควรทำให้แจ้งก็ได้ทำให้แจ้งแล้ว มรรคเป็นสัจจะของจริงที่มีอยู่ก็รู้ว่ามีอยู่ เป็นภาเวตัพพะ ควรเจริญให้มากก็ได้เจริญให้มากแล้ว เมื่อมากำหนดพิจารณาอยู่อย่างนี้ก็แก้โลกธรรมแปดได้สำเร็จ มรรคอยู่ที่กายกับจิตคือตาสอง หูสอง จมูกสอง รวมเป็นหก ลิ้นหนึ่ง เป็นเจ็ด กายหนึ่ง เป็นแปด มาพิจารณารู้เท่าสิ่งทั้งแปดนี้ ไม่หลงไปตามลาภยศสรรเสริญ สุข เสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา ทุกข์ อันมาถูกต้องตนของตนจิตไม่หวั่นไหว โลกธรรมแปดเป็นคู่ปรับกับมรรคแปด เมื่อรู้เท่าส่วนทั้งสองนี้แล้ว เจริญมรรคให้บริเวณเต็มที่ก็แก้โลกธรรมแปดได้ ก็เป็นพุทธะสะสะโลกทะธัมมเมหิจิตตตังยะสสะนะกะมะปะติอโสกังวิระชังเขมังเอตมะมังคะละมุตตะตะมัง โลกธรรมถูกต้องจิตผู้ใดแล้ว จิตของผู้นั้นไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวก็ไม่เศร้าโศก เป็นจิตปราศจากเครื่องย้อม เป็นจิตเกษมจากโยคะ จัดว่าเป็นมงคลอันอุดมเลิศฉะนี้แล สิบห้า เรื่องสำคัญตนว่าได้บรรลุอรหันตผล กีระ ดังได้สดับมา ยังมีภิกษุสองรูปในพระศาสนาของพระบรมศาสดาของเรานี้ องค์หนึ่งมีพรรษาแก่กว่าอีกองค์หนึ่งมีพรรษาอ่อนกว่า เป็นสหธรรมิก ที่มีความรักใคร่ในกันและกัน แต่จากกันไปเพื่อประกอบความเพียร องค์อ่อนพรรษากว่าได้สำเร็จพระอรหันตผลเป็นพระอรหันต์ก่อน องค์แก่พรรษาได้แต่เพียรกำลังสมาธิสมาบัติ และเป็นผู้ชำนาญในวสี จะพิจารณาอธิษฐานให้เป็นอย่างไรก็ได้ดังประสงค์ และเกิดทิฏฐิสำคัญว่ารู้ทั่วแล้วส่วนองค์หย่อนพรรษา ครั้งพิจารณาดูก็ทราบได้ด้วยปัญญาญาณจึงสั่งให้องค์แก่พรรษากว่าไปหาท่านองค์นั้นไม่ไป สั่งสองสามครั้งก็ไม่ไป องค์หย่อนพรรษาจึงไปหาเสียเองแล้วยังกันและกันให้ยินดี พอสมควรแล้วจึงพูดกับองค์แก่กว่าว่า ถ้าท่านสำคัญว่ารู้จริงก็จงอธิษฐานให้เป็นสระ ในสระให้มีดอกบัวหลวงหนึ่งดอก ในดอกบัวหลวงให้มีนางฟ้อนสวยงามเจ็ดนาง องค์แก่พรรษาก็เนรมิตได้ตามนั้น ครั้งเนรมิตแล้วองค์อ่อนพรรษากว่าจึงสั่งให้เพ่งดู ครั้งเพ่งดูนางฟ้อนอยู่กามราคะกิเลสอันสั่งสมมาแล้วหลายร้อยอัตภาพก็กำเริบจึงทราบได้ว่าตนยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ครั้งแล้วองค์อ่อนพรรษาจึงเตือนให้รู้ตัวและให้เร่งทางปัญญาวิปัสสนาญาณ องค์แก่พรรษากว่าครั้งปฏิบัติตามทำความภาคเพียรประโยคพยายามอยู่ มิช้ามินานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขีณาสวะบุคคลในพระพุทธศาสนาด้วยประการฉะนี้ อัปปรา ยังมีอีกเรื่องอื่นอีก มีเนื้อความอย่างเดียวกันแต่นิมิตต่างกัน คือให้เนรมิตช้างสารซับมันตัวร้ายกาจวิ่งเข้ามาหาหลงรูปเนรมิตของตนเอง เกิดความสะดุ้งตกใจกลัวเตรียมตัววิ่งหนี เพื่อนสหธรรมิกผู้ไปช่วยเหลือได้ฉุดเอาไว้ และกล่าวตักเตือนสั่งสอนโดยในหนหลัง จึงหยุดยั้งใจได้และปฏิบัติตามคำสั่งสอนของสหธรรมิกผู้ช่วยเหลือนั้นไม่นานก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขีณาสวะบุคคลในบวรพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน แม้เรื่องนี้ก็พึงถือเอาเป็นทิฏฐานุคติเช่นเดียวกับเรื่องก่อนนั้นแล นี่เป็นนิทานที่เป็นคติสำหรับผู้ปฏิบัติจะพึงอนุวัตตามคือ ผู้เป็นสหธรรมิกประพฤติธรรมร่วมกันทุกคน จงมาเป็นสหายกันในกิจที่ชอบ ทั้งที่เป็นกิจภายใน ทั้งที่เป็นกิจภายนอก ยังประโยชน์ของกันและกันให้สำเร็จด้วยดีเถิด สิบหก เรื่องอุณหัสสวิชัยสูตร ผู้ใดมาถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแล้ว ผู้นั้นย่อมชนะได้ซึ่งความร้อน อุณหัสสะคือความร้อนอันเกิดแก่ตน มีทั้งภายในและภายนอก ภายนอกมีเสือสางคางแดง ภูตผีปีศาจเป็นต้น ภายในคือกิเลสวิชัยคือความชนะ ผู้ที่มาน้อมเอาสรณะทั้งสามนี้เป็นที่พึ่งแล้ว ย่อมจะชนะความร้อนเหล่านั้นไปได้หมดทุกอย่างที่เรียกว่าอุณหัสสวิชัย อุณหัสสวิชยโย ธัมโมโลเก อนุตตโร พระธรรมเป็นของยิ่งในโลกทั้งสาม สามารถชนะซึ่งความร้อนอกร้อนใจอันเกิดแก่ภัยต่างๆ ปริวชะเช ราชธนะเท ทยคะเม นาเควีเส ภูเต อกาลมะระเนนะ จะ สะพะพะสะมะ มารณามุตตะโต จะเว้นห่างจากอันตรายทั้งหลายคือ อาชญาของพระราชา เสือ สาง นาค ยาพิษ ภูตผีปีศาจ หากว่ายังไม่ถึงคราวถึงกาลที่จักตายแล้ว ก็จักพ้นไปได้จากความตายด้วยอำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่ตนน้อมเอาเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือนั้น ความข้อนี้มีพระบาลีสาธกดังจะยกมาอ้างอิงในสมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยพระอรหันต์หนุ่มห้าร้อยรูป ประทับอยู่ในราวป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัสดุ์ เทวดาทั้งหลายพากันมาดูแล้วกล่าวคาถาขึ้นว่า เยเกจิพุทธทังสรณังคตาเส นะเตคมิสะสนติอปายะภูมิ ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสะสนติ แปลความว่า บุคคลบางพวกหรือบุคคลรายๆมาถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งแล้ว บุคคลเหล่านั้นย่อมไม่ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น เมื่อละร่างกายอันเป็นของมนุษย์นี้แล้วจักไปเป็นหมู่แห่งเทพยดาทั้งหลายดังนี้ สรณะทั้งสามคือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มิได้เสื่อมสูญอันตรธานไปไหน ยังปรากฏอยู่แก่ผู้ปฏิบัติเข้าถึงอยู่เสมอ ผู้ใดมายึดถือเป็นที่พึ่งของตนแล้ว ผู้นั้นจะอยู่ในกลางป่าหรือเรือนว่างก็ตาม สรณะทั้งสามก็ปรากฏแก่เราแก่เราอยู่ทุกเมื่อ จึงว่าเป็นที่พึ่งแก่บุคคลจริง เมื่อปฏิบัติตามสรณะทั้งสามจริงๆแล้ว จะคลาดแคล้วจากภัยทั้งหลายอันก่อให้เกิดความร้อนอกร้อนใจได้แน่นอนทีเดียว กราบอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ขอกราบขอบพระคุณองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแท้จริงได้แสงเก้าเจ้าค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์กวนอิมแท้จริงได้แสงเก้าเจ้าค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแท้จริงได้แสงเก้าเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ค่ะ ขอองค์พระพุทธเจ้าแท้จริง ขอองค์ท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์กวนอิมแท้จริง ขอท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแท้จริง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จักรวาลนี้ทุกๆองค์แท้จริง ได้โปรดประทานพรได้โปรดประทานพรอันวิเศษที่สุดและดีที่สุด ให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ อย่างมหัศจรรย์ทันใจปาฏิหาริย์สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข คิดดีพูดดีทำดีเจริญทางโลกทางธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมได้สันนิพพานในภพชาตินี้ทั่วหน้ากันนะเจ้าค่ะ ค่ะ แล้วเราจะกลับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe มาแสดงความคิดเห็นให้มาคอมเมนต์ให้หนูนี่นะเจ้าค่ะ ถึงแม้ว่าหนูจะยังไม่ตอบท่านแต่หนูก็รู้สึกซาบซึ้งและประทับใจและเป็นกำลังใจให้หนูมากๆเลยนะเจ้าค่ะ และถ้ามีโฆษณาเข้ามาในช่องของหนู ขอท่านอาวุโสกัลยาณมิตรที่น่ารักอย่าได้กดข้ามนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ และกราบขอบพระคุณที่มาหนังสือชีวประวัติพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโตและพระธรรมเทศนาของท่าน ของร้าน สุริยาวิทยากีพาณิชย์ที่ให้มาเผยแผ่เป็นธรรมทานมาณที่นี้นะเจ้าค่ะ อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ และกราบขอบพระคุณท่านเจ้าของรูปภาพที่มาให้เผยแผ่เป็นธรรมทานมาณที่นี้นะเจ้าค่ะ อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ หนูขอแบ่งคลิปนี้เป็นหลายๆคลิปนะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ